สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคนเด้อจ้า สวัสดีจากประเทศอังกฤษ กะมาเจอกันอีกแล้วในช่อง SIRI in UK นะจ๊ะ วันนี้ต้อมมีตำบักหุ่งกับตำแตงผสมร่วมกัน ใส่แคบหมูพร้อม อันเขียวๆ นี่เป็นสาหร่ายเกาหลีเด้อจ้า ซื้อมาจากคอสโก้ แล้วมันยังเหลือในตู้เย็น ต้อมก็เลยเอามาใส่มากินข้างเคียง มีปูอัดนำจ้า แล้วก็มีแครอท มีผักสลัดอยู่ตรงนี้ แรดิชอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีผักแกล้มนิดหน่อยก็เป็นผักชีลาวจ้ะ เอาง่ายๆ เนาะ มีหยังก็กินอันนั้นจ้า ก็ต้องก็ขอขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปต้อม ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe จะได้เป็นกำลังใจให้กันต่อไปเด้อจ้า แล้วต้อมสัญญาว่าต้อมจะกลับไปเยี่ยมพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคนนะจ๊ะ อาจจะช้าหน่อย เพราะว่าอย่างที่รู้ สถานการณ์ในประเทศอังกฤษดีขึ้น ต้อมก็ต้องกลับไปเฮ็ดงาน แต่สัญญาว่าจะไปเยี่ยมแน่นอนเลยจ้ะ เฮามากินกันเลยเนาะ อยากกินอีหยังเผ็ดๆ ไหมจ้ะ คือจริงๆ แล้วอะ มื้อเช้านี่ อันนี้นี่ เอามาตกแต่ง แต่สงสัยต้องแดวออก <laughs> เพราะมันเคือง ไปแม่ต้อมตำบักหุ่ง เพิ่นเอาลงเฟซบุ๊กแม่นบ่จ้ะ เพิ่นไปตำใส่แคบหมู เลยนึกอยากเลยมาเฮ็ด ร่างกายต้องการปลาแดกอะ ต้องขอเอานี่ออกแล้วจ้ะ มันเคี่ยง มันกินบ่ได้นะ <laughs> ก็อยากแต่งให้มันงามๆ เนาะ ก็ตำใส่ถั่วนำ เป็นคือแบบตำโคราชไหมจ้ะ แซ่บจ้ะ แซ่บจ้า มากินนำกันเด้อจ้า เพื่อทุกคนเลยจ้ะ พี่ๆเพื่อนๆเป็นจั่งใดจ้ะ พากันได้กลับไปเฮ็ดงานกันไป มื้อนี้ <coughs> อยู่ประเทศอังกฤษบ่มีแดดเลยจ้ะ ครึ้ม มื้อวานก็ฝนตก เข้ากันดีมากเลยจ้ะ มาจ้า มากินนำกัน แซ่บ ตำใส่แคบหมู แซ่บ ใส่ผักเนาะ เผ็ด ใส่พริกแห้ง พริกแห้งมันสิเผ็ดกว่าเนาะ มาจ้ะ กินแล้วหยุดบ่ได้เลยจ้ะ <laughs> เสียงเครื่องบิน เผ็ด แล้ว ถูกใจแฮงจ้ะ บ่ได้กินตำบักหุ่งมาหลายมื้อแล้วเด้ แบบว่าใส่เส้นบักหุ่งไหมจ้ะ ช่วงก่อนหน้านี้ก็กินแต่แบบใส่ตีนไก่ใส่อิหยัง ถูกใจแฮงจ้ะ ใส่ถั่วตัด เป็นคนมักกินถั่วไหมจ้ะ มาจ้ะ มากินนำกัน <laughs> ขี้มูกย้อย ขอโทษด้วยจ้ะ <laughs> กินไปสูดขี้มูกไป แซ่บ ตำบักหุ่งนี่ กินเทื่อใดก็แซ่บจ้ะ บ่มีเลยว่าบ่แซ่บ ใส่ทั้งปลาแดก ใส่ทั้งผงนัวจ้ะ หมดแล้วจ้ะ หมดแล้ว <laughs> หมดแล้วจ้า ต้องขอขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคนนะจ้า ที่มากินข้าวเป็นหมู่ต้อม แซ่บอีหลีจ้า บ่เหลือเลย เหลือแต่ผักนิดหน่อย <laughs> จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์นะจ้า แล้วก็มาพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า